ตอนนี้นะคะเจนนี่นะคะอยู่ที่ห้องอาหาร Unplugged ของโรงแรม Pullman King Power นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่ารายอาหารที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เขาอะเป็นห้องอาหาร seafood เนาะเขาจะมีอุปกรณ์ให้ เป็นอุปกรณ์สำหรับสายที่คนกินปูนะคะ จะต้องมีเลยไม่พลาด เดี๋ยวตามเจนนี่มานะคะว่ารายอาหารมีอะไรบ้าง รับรองว่าเพื่อนๆเห็นแล้วหิวแน่นอนเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นรายเมนูอาหารนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะตอนนี้นะคะเป็นช่วงของโควิดเนาะ ถ้าเราจะสั่งอะค่ะเขาจะไม่ได้มีแบบว่าเป็นให้เราไปตักเอง เราจะต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่เองว่าเราอะต้องการชิมอาหารอันไหน ซึ่งอันนี้จะเป็นในส่วนที่เป็นของเหมือนเป็นซุปสเต็กเนาะก็จะมีสเต็กแบบขาแกะซี่โครงเนื้อนะคะ แล้วก็เนื้อวากิว แล้วก็ เนื้อโทมาฮอคเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูตรงอื่นต่อนะคะ ใช่ใช่
บอก รวม
ใช่ตรงนี้อะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของพิซซ่านะคะพิซซ่าที่นี่ก็จะมีหลากหลายมากเลยก็เนี่ยเท่าที่ดูเห็นข้างหน้าค่ะก็จะเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ ใช่ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลอุ้ยหาทานยากนะเนี่ยซุปเห็ดทรัฟเฟิลน่ะ อ๋อแล้วนี่ก็จะเป็นโซนอาหารทะเลเนาะ นี่แหละค่ะ ถ้าใครชอบกินแบบว่า seafood อะค่ะมาที่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ามันจะไม่ได้มีแค่ปลาหมึกปูกุ้งแต่ว่ามันจะมีหอยเชลล์ด้วย นอกจากจะมีอาหาร seafood แล้วค่ะก็จะมีอาหารญี่ปุ่นด้วยคอยให้กับเพื่อนๆสำหรับสายที่ชอบซาซิมิเนาะก็จะมีแบบว่าความหลากหลายมากเลยจะมีปลาโอปลาแซลมอน
Okay.
มีปลาหมึกนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นของข้าวปั้นด้วยเช่นกัน โอ้โหตรงนี้อลังมาก ตรงนี้อลังมากคือแบบว่า เพื่อนๆต้องเห็นภาพเนาะมีกั้งมีปูม้าเนาะแล้วก็มี หอยแมลงภู่น่ากินมากไม่รู้จะเลือกสั่งอันไหนก่อนเลยเนี่ยเห็นแล้วไม่รู้จะสั่งอันไหนก่อน สำหรับสายหอยก็ไม่ต้องไม่ต้องพลาดเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของที่เป็นสลัดแล้วนะคะสลัดก็จะมีความหลากหลายก็คือมีซีซ่าสลัดเนาะ แล้วก็จะมีสลัดแบบว่าที่เขาแบบว่า สลัดแบบว่าใส่ชีสเยอะๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะ นี่เลยค่ะเป็นส่วนของคาเฟ่นะคะเมื่อเพื่อนๆนะคะแบบว่า กินอาหารคาวเสร็จแล้วเนาะอยากแบบว่าเอออยากจะกินขนมบ้างก็จะมีความหลากหลายแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าจะทานขนมที่เนี่ยค่ะ คือด้วยความที่เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะจะหยิบขนมเองไม่ได้ค่ะจะต้องแบบว่าบอกกับน้องๆอะค่ะที่นี่ว่าเออเราต้องการชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องเขาจะหยิบให้ แต่ถ้าเป็นเด็กอะค่ะเด็กๆน่าจะชอบฟองดูเนาะ ไอเนี่ย
ได้ก็เดี๋ยวพาน้องพอมา
เดี๋ยวเอาไปให้พอก่อนเลยดีกว่าไอเนี่ย พอชอบมัสเมลโล่อะ เอามัสเมลโล่ก่อนดีกว่าเออเออเดี๋ยวเอามัสเมลโล่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อร่อยมากเด็กติดใจ เด็กติดใจมากเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นนะอุ้ยเราเจอเนี่ยแตงโมน้องพอชอบมาก แตงโมน้องพอชอบมากเลยอ่ะ โอ้โอโอเคค่ะเดี๋ยวเอาเนื้อวากิวค่ะแล้วก็โทมาฮอคค่ะ ค่ะ โอ้ ครับผมขอบคุณค่ะ ใหม่ๆเลยแหละ อันนี้เขาจะเป็น medium rare เนาะ
เยี่ยมเลย
ใช่เลยเยี่ยมเลย ถูกใจคนแถวนี้เลยอ่ะ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวทีละอันเนาะ นี่ครับ ครับขอบคุณครับ ต่อไปนะคะ ที่เราก็เล็งไว้เหมือนกัน ใช่ อันนี้เราเล็งไว้มากเลยเราเล็งอ่ะ เอากุ้งอะค่ะ
เอาหมดเลยอ่ะ
เอาหมดเลยเหรอ เอาหมดเลยแล้วกันค่ะ เอาทุกอย่าง
กี่ชิ้นเนี่ย
อ๋อ เอากุ้งมาสองค่ะ อันนี้น่าทานมาก เป็นกุ้งแม่น้ำที่ตัวใหญ่มากเลยนะ อืม ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำจิ้มก่อนเนาะ เดี๋ยวขอน้ำจิ้มโอเค ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ได้มาสองอันแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นปลาหมึกกับแซลมอนนะคะ ค่ะ
เอาสาหร่ายได้ไหม
สาหร่ายด้วย อันนี้คืออย่างนี้ได้ปะ เดี๋ยวขอสาหร่ายด้วยนะคะ ได้ได้ค่ะ โอเคขอบคุณครับ เอาเลยปะ
เอาไปเลย
เอาเลยดีกว่า <laughs> อันนี้น้องพอน้องชอบแน่ ค่ะ อันนี้เป็นหมูนะคะ อันนี้คือหมูหั่นค่ะ แต่เราจะไม่หั่นนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นหมู <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาดูพิซซ่าให้น้องพอค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องพอเขา request พิซซ่า อันนี้เดี๋ยว ได้ได้เลยหรือเปล่าคะ โอเค รับได้เลยนะคะ มาตรงกลางเนาะ นี่เลยพิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่า Hawaiian นะคะ น้องพอชอบมาก แต่จริงๆเนี่ยขอก่อนกลับเนอะแอบไปดูอีกโซนหนึ่ง มันจะมีโซนที่เป็นโซนส้มตำด้วยค่ะ เพราะว่าเอาไว้กินสำหรับแบบตัดเลี่ยนกัน เดี๋ยวไปดูว่าเขามีส้มตำอะไรบ้างค่ะ โซนส้มตำไม่ได้มีส้มตำอย่างเดียวนะ เพิ่งเห็น โอ้ มีนี่ด้วยไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีไอ้นี่เนาะ
หมูยอปลา
หมูยอ
ปลายอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวสั่งส้มตำไทยดีกว่า ส้มตำนี้หยิบได้เลยปะคะ
ได้เลยครับได้
โอเค มีส้มตำมี
มีตำไทยแล้วก็ตำใส่ปลาร้า
อ๋อ มีตำไทยกับตำใส่ปลาร้าเนาะ โอเค เอาตำไทยไปค่ะ น่าทานมาก อุ้ยหอยหวานน่ากินมากเลย เดี๋ยวค่อยกลับมา ค่อยกลับมา อันนี้นะคะ เดี๋ยวเจนนี่นะคะ จะเดินไปโซนที่เป็นอาหารทะเลเนาะ เพราะเมื่อกี้เล็งเห็นแล้วแหละว่ามันมีหอยนางรมด้วย เอาหอยนางรมค่ะ
มีหอยนางรมมีหลายแบบนะ
โอ้โห
เนาะดูไหน
ไหนแบบจริงๆอ่ะ อันนี้จะมีหอยนางรมแปซิฟิกใช่ไหมคะ แล้วก็มีหอยนางรมอะไรนะ ฟิน
ลามองดีฟินิแคร์ค่ะ
อ๋อค่ะ
ลองเอาอย่างละเอาอย่างเอาทุกอย่าง
เอา เอาทุกอย่าง เอาอย่างละ อย่างละสองแล้วกันค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ตกใจมากเพราะว่าหอยนางรมคือมีหลายสายพันธุ์มากเลยตกใจแล้วเราก็แบบว่าโอ๊ยเราจะกินอะไรดีอะเมื่อกี้น้องเขาก็เลยแนะนำมาแบบว่า เอาทั้งสามเลยไหมเราก็แอบตามเขาเลยค่ะเอาทั้งสามเลยค่ะ
พิซซ่าอร่อยไหมครับ อืมเขาชอบกินพิซซ่าเยี่ยมมาก
อร่อยมาก <chuckles> แอบดู
เอาอย่างอื่นต่อ
เรายังไม่หมดในอาหารทะเล <chuckles> ยังไม่ได้หมดก็เดี๋ยวจะเราจะมาเอาไอ้นี่นะคะ
เดินมากี่รอบ
อืมเอาปูม้าดีกว่าค่ะปูม้าเนาะเอาปูม้าเอากั้งค่ะ เดี๋ยวเอาหอยนี้ด้วย หอยหวาน
เอาไปหมดเอาไปหมดเลย
อย่างละหน่อยอย่างละหน่อยได้ไหมคะ อ๋อแล้วก็มีปูอลาสก้าด้วย อ๋อโอเค
เอาไม่
เออเดี๋ยวเอาปูอลาสก้าด้วยค่ะ
เอาจานใหม่
โอเค อันนี้เป็น seafood เนาะก็จะมีแบบว่าหอยหอยไปแล้วปูไปแล้ว กั้งไปแล้วก็เหลือกุ้งแล้วก็หอยแมงภู่เนาะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้อย่างละหน่อยด้วยค่ะอย่างละหน่อย โอเคพอแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะได้ช่วงเวลาแห่งการกินของเราแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินมาแบบว่าทุกเกือบจะทุกซุ้มเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะอาหารก็เต็มโต๊ะเจนนี่แล้วนะคะโซนอาหารมีหลายซุ้มมากแล้วก็จะเป็นเน้น seafood แล้วก็เน้นแบบ เน้นสเต็กก็เน้นเยอะนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเมื่อกี้เดินไปดูค่ะมีเนื้อหลากหลายมากแต่ว่าที่นี่ ถ้าถามว่าค่อนข้างจะเน้นอะไรคือค่อนข้างจะเน้น seafood มากเพราะ seafood ที่นี่หลากหลายสุดๆแต่เมื่อกี้ตอนเดินไปค่ะไปเจอโซนหนึ่งที่เป็นซุปนะคะที่นี่จะมีซุปหลากหลายนะคะแต่ว่าไปสะดุดอยู่ซุปหนึ่งคือซุปอันนี้ค่ะเห็ดทรัฟเฟิลนะคะโอ้โห เห็ดนี้นะคะเป็นเห็ดที่ค่อนข้างที่จะหาทานยากนะคะ โอ้โฮอร่อยมากอะโซนที่ใกล้ๆกับตรงที่ไปเอาซุปอะค่ะก็จะมีโซนที่เป็นของอาหารทะเลนะคะแต่ว่าจะเป็นแนวๆที่เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะแล้วก็จะมีหอยเชลล์แล้วก็จะมีปลาหมึกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นโซนที่เพื่อนๆเข้ามาเลยเพื่อนๆก็จะเจอแบบว่า seafood นานาชาติซึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีปูม้านะคะมีกั้งอันนี้เขาเรียกว่าหอยหวานเปล่า หอยหวานนะคะ หอยแมงภู่ค่ะกุ้งนะคะ ปูอลาสก้าค่ะซึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะจะบอกเลยว่าปูอลาสก้าที่นี่ไม่ธรรมดาค่ะนี่เห็นชิ้นไหมคะ ชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะที่นี่ปูจะค่อนชิ้นใหญ่มาก อันนี้หนวดนะคะ เขาเรียกหนวดเปล่าหรือเขาเรียกอะไร
กลาง
ก้าง
ขาปูขาปู
ขาปูเนาะเออขาปูเห็นไหมใหญ่มากดูดิ ความพิเศษของที่นี่อยู่ที่ตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ว่าก็คือตัวนี้เลยค่ะ หอยนางรมนะคะ หอยนางรมที่นี่อย่างที่บอกอะค่ะ มันมีทั้งหมด สาม สายพันธุ์ ซึ่งถามเจนนี่ตอนนี้ เจนนี่จำไม่ได้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้าง จำได้แต่ว่ามีแปซิฟิก แล้วก็มีอะไรไม่รู้ นัมเบอร์
นอร์มังดี
อะไรนะ
นอร์มังดี
นอบังดี แล้วอะไรอีกอะ
อะไรไม่รู้
จำไม่ได้ จำได้ว่ามันมี สาม สายพันธุ์ ซึ่งตกใจมากเลยแบบว่า พอเขาถามว่าจะเอาสายพันธุ์ไหน โอ้โฮ เราคิดว่า เออ เออ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาทานเลยค่ะว่าหอยนางรมที่บอกว่าหลายสายพันธุ์เนี้ยรสชาติเป็นยังไง มันต้องมีความไม่ธรรมดาค่ะ สัมผัสได้ตอนนี้คือทุกอย่างสดมาก อันนี้เขาจะเรียกว่าหอมนะคะ หอมเจียว อันนี้หอยนางรมนะคะ ที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะ น้ำจิ้มนะแซ่บมากแซ่บมากมาก เดี๋ยวเราจะมาลองน้ำจิ้มอีกอันนะคะ อืม ลืมบอกไปว่า หอยสดมาก ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย สดมากๆ เดี๋ยวเราลองมาทานน้ำจิ้มตัวนี้กันนะคะ ที่เป็นตัวสีส้มเนาะ ก็จะเป็นน้ำจิ้ม seafood อีกตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ หอยเชลล์เขาอร่อยมากเลยอะ น้ำจิ้มอันเนี้ย ถ้าเป็นสีสีเขียวนะคะ จะมีความเผ็ดที่มากกว่า แต่ตัวเนี้ยจะมีความหวานเข้ามาด้วย เดี๋ยวเราลองกินกับตัวปลาหมึกดูนะคะ อืม ปลาหมึกสดมาก กรอบมาก ปลาหมึกกรอบมากๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาชิมหอยเพิ่มอีกนะคะ อย่างที่บอกค่ะ หอยสดมาก สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานหอยนะคะ หอยไม่อั้น แล้วยิ่งเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีบัตรสมาชิกของ Accor นะคะ ยิ่งราคาพิเศษเลยค่ะ อืม อืม หอยอร่อยมาก มีอีกอันหนึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือเป็นเนื้อค่ะ เมื่อกี้เราสั่งเนื้อมาด้วยเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าลักษณะเนื้อยังไง ว่าเนื้อที่นี่จะชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็ถ้าใครนะคะ ชอบแบบว่ากลิ่นอายเนื้อนะคะ ที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขออนุญาตเลยค่ะ น้ำจิ้มเมื่อกี้เขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้ม ดูจากลักษณะข้างนอกนะคะ ก็เหมือนกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะ จะเป็นลักษณะน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ ต้องมาลองดูเนาะ อืม มันไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วนะ มันเหมือนมีครีมเข้าไปข้างในเนาะ แล้วก็ใส่พริกด้วย อืม แต่สีลักษณะข้างนอกมันคล้าย แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่นะคะ แล้วยิ่งในช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะคะ เราเดินทางไปไหนไม่ได้เนาะ การที่มารับประทานอาหารนะคะ ในโรงแรมที่แบบว่าแถวบ้านของตัวเองอะค่ะ มันก็ค่อนข้างจะมีความปลอดภัย แล้วก็เป็นการเซฟตัวเองได้ดีระดับหนึ่งด้วยนะคะ อื้อฮือ เด็กข้างๆกินแบบว่า กินแตงโมไปหมดเลย พิซซ่าด้วย น้องวอบอกว่าที่นี่พิซซ่าอร่อยมาก อีกหนึ่งเมนูนะคะที่สามารถแบบว่าทานคู่กันได้นะคะ ส้มตำค่ะ เมื่อกี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะคะว่าส้มตำที่นี่นะคะจะมีสองแบบให้เราเลือกเนาะ ก็จะมีส้มตำที่ใส่ปลาร้ากับเป็นส้มตำไทยค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ มีเปรี้ยว มีหวาน แล้วก็มีเค็ม ส้มตำที่นี่เขาไม่เน้นรสชาติเผ็ดนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือคนต่างชาติสามารถมาทานได้ อื้อฮือ อย่างที่บอกค่ะนี่ ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ เราต้องไม่พลาดกับไฮไลท์ของเรานะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เราเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่ค่อนข้างที่จะทานง่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์ที่เราแบบว่าจัดการกับปูเราได้ ใหญ่มากเลย ตอนแรกนะ ถ้าไม่เห็นว่าเป็นไอ้ก้ามปูนะ ก็คิดว่าปูอัด แต่จริงๆไม่ใช่ปูอัดนะคะ เป็นปูอลาสก้า ดีงามมาก อื้อฮือ ความรู้สึกเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลยอะ อืม อร่อยมากเลย เหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลยอะ สดมากเลยเนาะ สดมาก หอยแมงภู่นี่ใช่ว่าจะเล็กๆนะคะ เต็มช้อนเลยค่ะ เพื่อนๆดู ใหญ่มาก เต็มช้อนนะคะ อืม อืม สายปูอะ ไม่พลาดแน่ๆ ที่นี่นะ คือคุ้มมากอะ จะบอกว่าคุ้มมากอะค่ะเพื่อนๆ แล้วยิ่งเฉพาะเพื่อนๆนะคะ มีบัตรสมาชิก Accor นะ ยิ่งคุ้มสุดๆเลย เพราะว่าอาหาร seafood นะ เขากินได้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สองทุ่ม อันนี้คือในช่วงที่เป็นโควิดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในช่วงที่แบบว่าก่อนหน้าที่มีสถานการณ์โควิดอะค่ะ เขาจะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่ม แต่อาหารน่ะเขาแบบคุณภาพเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน อืม อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งต้มเนาะ นี่นะคะ แล้วก็มาทานกับน้ำจิ้ม seafood เนาะ อร่อยมาก ค่ะ เมนูที่นี่นะคะ ที่เขาก็แบบแนะนำเลยก็คือจะเป็นเรื่องของขาแกะค่ะ ขาแกะอันนี้เป็นซอสอะไรอะคะ
ซอสเดียวกับสเต็กอะ
อ๋อ เป็นซอสเดียวกับสเต็กใช่ไหม อันนี้นะคะเป็นเนื้อแกะนะคะ สังเกตค่ะ นี่เลยเป็นซี่โครง ซอสที่เนี่ย เป็นสูตรพิเศษไม่เหมือนใคร คือมันเป็นครีม แล้วมันเหมือนแบบมีความเผ็ดในตัวด้วย เพราะว่าอาจจะเพราะว่าระดับไฟด้วยค่ะ เป็นเนื้อเป็ดเนาะ เป็นเนื้อเป็ดที่ราดซอสโรสแมรี่เลยเนาะ อืม นี่นะคะ เป็นเป็ดนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ ที่บีปู
นี่คือเป็ด อร่อยมาก ที่อึ้งไปนี่คืออร่อยมาก เพราะว่า เป็ดที่นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ ชิ้นหนานะคะ ชิ้นหนามาก นี่ชิ้นหนา ปกติอะเวลาเราไปทานเป็ดที่ไหนอะ เขาจะแล่บางๆใช่ไหมคะ ที่เนี่ยค่อนข้างจะหนา แล้วก็กลิ่นโรสแมรี่นี่ชัดมาก แล้วหอม มันไม่ใช่มีแค่เฉพาะกลิ่นโรสแมรี่นะคะ คือจะมีกลิ่นอื่นด้วยหอมมาก
ถ้าแม่โดดนะถ้าแม่ไม่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อืม ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ พอดีว่าตอนที่แกะค่ะ ลืมให้เพื่อนๆดูเนาะว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหน
มันเล็กจริง
อันนี้เป็นหมูหันนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าซอสให้ เป็นซอสซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็บางคนก็จะชอบทานกับผัก กรอบมาก เป็นหมูหันที่กรอบมาก สังเกตนะคะว่าหมูหันเขาบางกรอบ พอลองไหม พอลองไหม
ไก่ทอดอร่อยไก่ทอดอร่อยมาก
ไก่ทอด แล้วไม่เอา orange ได้ไหม มาทำมาแล้วใช่ไหม ไก่อร่อยมาก ไม่คาวแล้วก็
เขาห่วงเรื่องรถอยู่
อืม ถ้าของมันไม่สดอ่ะ มันจะคาวมากนะ แต่ที่เนี่ย ที่กินมาทุกอย่างนี่คือแบบสดมาก ใช้คำว่าสดมากๆ แล้วจะบอกว่าหมูหันอ่ะกรอบมาก เอาน้ำจิ้มไปไหน คนน้ำจิ้มก่อน หมูหันน่ะกรอบมาก บางมาก ห้องอาหาร Cuisine Unplugged นี่คือแบบคุ้มมากนะ เมื่อกี้แอบเห็นคนอ่ะเขาแบบบัตร Accor อ่ะ หนึ่งมาพักด้วย แล้วก็ใช้แคมเปญเราเที่ยวด้วยกัน สอง มีบัตร Accor ตอนมากินที่ห้องอาหาร Cuisine Unplugged ก็ลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พูดถึงก็หนึ่งแถมหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คุ้มนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะตอนนี้ราคาน้ำมันแพง <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้นะคะ เป็น Orange Chicken นะคะ มีคนบอกอร่อยมากๆ เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยขนาดไหน โอ้จริงอ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
อืม จริงอ่ะ อร่อยจริงอ่ะ มันคือแบบ มันคือของคาว แล้วก็
แล้วมันสดมันสดชื่นอ่ะ
เอา เออ มันสดชื่น คือมันเหมือนแบบเป็นไก่ทอดใช่ไหมแต่ไก่ทอดเนี้ยไม่ธรรมดาตรงที่น้ำราดมันเนี่ยแหละ น้ำราดมันเป็นแบบว่าซอสส้ม ส้มที่ ที่มีความสดชื่นแต่ตอบไม่ถูกอะคือแกะสูตรไม่เป็นไงคือแบบไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างอะรู้แบบรสชาติส้มนะหอมมากหอมแบบหอมมากๆอร่อยทุกอย่างหอยนางรมนี่แซ่บมาก เราต้องต่อ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูกันนะคะหอยใหญ่มาก อันนี้นะคะเป็นขนมนะคะเมื่อกี้ก็ไปที่ตรงส่วนเบเกอรี่มาน่าทานน่ากินมาก เมื่อกี้เจนนี่นะคะ ไปยืนตั้งนานอยากจะกินอะไรดีเนาะมันน่ากินไปหมดเลยแต่ไม่อยากทานเยอะ เพราะว่าเมื่อกี้อะทาน อาหาร seafood ไปเยอะแล้วอะค่ะ อันนี้เป็นบราวนี่นะคะแต่ข้างบนของบราวนี่ เขาจะตัดด้วยตัวสตรอเบอรี่ รสชาติบราวนี่ เข้มอร่อยมาก ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวมูสอะค่ะ เค้กมูสนะคะช็อกโกแลต อื้อหือมูสนิ่มมาก เดี๋ยวเจนนี่ขออนุญาตทานไปเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าที่ห้องอาหารเช้าที่เนี่ยมีอะไร นะคะที่ห้อง Cuisine Unplugged ตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันนะคะ